สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอ็มอีกแล้วนะคะ วันนี้เอ็มจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ว่ากำลังเป็นที่นิยมนะคะ ในหมู่ beauty blogger ต่างๆ ที่เขาได้รีวิวกันไว้นะคะ เป็นแป้งตัวใหม่นะคะ จาก Pond's นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ชื่อว่า Pond's Blurring Filter Translucent นะคะ มาในปริมาณ 50 กรัมค่ะ ราคา 35 บาทเท่านั้นเองค่ะ รูปร่างหน้าตาเขาก็จะเป็นขวดแบบนี้ตามสไตล์ Pond's เลยนะคะ มาในแบบสีทองนะคะข้างหลังเขาก็จะเป็นวิธีการใช้คำเคลมต่างๆของเขานะคะคำเตือนนะคะ โดยคำเคลมที่เขาเคลมไว้นะคะ เป็นแป้งเบลอรูขุมขน แป้งโปร่งแสงนะคะ เนื้อละเอียด เนื้อบางเบานะคะ ไม่หมองไม่ drop นะคะ แล้วก็คุมความมันได้ยาวนานนะคะ อีกทั้งยังนำแป้งตัวนี้นะคะ เป็นเซตเป็นรองพื้นได้ค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้รองพื้นเราเปลี่ยนสีด้วยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแอมจะให้ดูแป้งข้างในกันนะคะ แป้งข้างในก็จะเป็นสีแบบ ขาวแบบไม่ใช่ขาวเลยนะคะแอมอธิบายไม่ถูก แล้วกลิ่นก็จะมาสไตล์ Pond's เลยนะคะ ก็คือมีกลิ่นหอมตามสไตล์ Pond's ที่แบบเราเคยได้แบบคุ้นเคยกันสมัยก่อนที่จะเป็นแบบขวดสีชมพูอะค่ะ ที่ว่าเราเคยใช้สมัยแบบมัธยมอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหพูดซะดูแก่เลยนะคะ เจ้าตัวนั้นเลยจะมีผสมแบบ shimmer เลยทาแล้วหน้าก็ดูแบบวิ่งวิ่งวิ่งดูแบบมีอะไรนะคะ โดยเจ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแอมจะทาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คือจะทาแบบเดียวๆแล้วก็ใช้เซตเป็นรองพื้นนะคะ ให้ดูว่าการทำงานของแป้งตัวนี้นะคะว่ามันจะสามารถเบลอรูขุมขนได้ขนาดไหน แล้วก็เนียนขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆหลังจากที่เพื่อนๆได้ดูไปนะคะแอมขอสรุปเอาแบบความรู้สึกของแอมเลยนะคะ ของแป้งพอนด์ตัวนี้นะคะ ตัวใหม่นะคะแอมรู้สึกว่าแป้งตัวนี้นะคะทำงานได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบลอรูขุมขนนะคะ คุมความมันแล้วก็สามารถทำเป็นแป้งเซตรองพื้นได้นะคะ ก็คือทำให้รองพื้นเราไม่เปลี่ยนสีนั้นจริงๆตามคำเคลมที่เขาเขียนไว้ได้เลยค่ะสำหรับแอมนะคะ เจ้าแป้งตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดแอมมีโอกาสแอมก็จะซื้อไซส์ซ้ำนะคะ เพราะว่าราคาและปริมาณที่เขาให้มานะคะ ก็คือว่าถูกมากๆเลยนะคะ ในราคา 35 บาท และในปริมาณ 50 กรัมค่ะ แล้วเหมาะสำหรับแบบนักเรียนนักศึกษาเลยนะคะ เพราะว่าแป้งตัวนี้ราคาถูกนะคะ แล้วทุกคนสามารถเอื้อมถึงนะคะ แล้วก็หาซื้อง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับแอมนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะแอมก็จะมาใช้แบบว่าเอามาเซ็ตรองพื้นซะมากกว่านะคะ แต่สำหรับใคร ที่แบบชอบความแบบเบาแบบเบาสบายนะคะ หรือแบบชอบความแบบเป็นงานผิวนะคะ สามารถใช้แป้งตัวนี้เดี่ยวๆได้เลยนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่เป็นสาวผิวเข้มสาวผิวคล้ำหรือสาวผิวสองสีนะคะ อย่างแอมก็เป็นสาวผิวเข้มนะคะ ก็คือใช้เดี่ยวๆหน้าเราก็รอดนะคะ คือหน้าไม่เทาหน้าไม่ลอยนะคะ เพราะว่าแป้งตัวนี้นะคะ เป็นแป้งโปร่งแสงนั่นเองค่ะ คือสบายใจได้เลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่เป็นสาวผิวเข้มนะคะ ยังไงแอมก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองซื้อใช้กันนะคะ และแป้งตัวนี้นะคะ หาซื้อง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 7-Eleven นะคะ Shopee Lazada นะคะ หรือห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ ก็มีขายเหมือนกันนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆหาซื้อดูแล้ว ถ้าเกิดชอบไม่ชอบยังไงมาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดแอมต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอมทำคลิปใหม่ออกมาค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย